พ่อแม่เปลี่ยนไปเมื่อลูกมีผัวฝรั่ง ก็หลายๆครอบครัวก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน คือตอนที่อยู่ด้วยกันที่ประเทศไทยเนี่ย คือลูกสาวอยู่ประเทศไทยเนี่ย รายได้ก็อาจจะไม่พอรายจ่ายก็ไม่มีสิทธิ์ หรือไม่มีโอกาสที่จะได้สร้างฐานะให้พ่อแม่ ไม่มีโอกาสที่จะสร้างซื้อที่ดินปลูกบ้านปลูกช่องให้พ่อแม่ ถ้าลูกสาวไม่ได้ทำงานที่มีรายได้ดี ก็ช่องทางหนึ่งที่ลูกอย่างลูกสาวจับพลัดจับผลูได้มาแต่งงานกับฝรั่ง ก็การที่มาทำงานที่เมืองนอกเนี่ยมันก็จะได้เงินที่เยอะกว่า ทำให้เงินอันเนี้ยที่มันมีรายได้อันเนี้ยมันสามารถที่จะจุนเจือไม่ได้จุนเจือสำหรับลูกเต้าที่เรามีที่สาวไทยมี ก็จะไปจุนเจือพ่อแม่ด้วย ส่งเสียให้พ่อแม่กิน ลูกทุกคนอยากให้พ่อแม่สบาย บางคนก็ไปซื้อที่ไร่ที่นา ซื้อปลูกบ้านปลูกช่อง ซื้อรถซื้อลาให้พ่อแม่จากที่ว่าพ่อแม่เคยยากจนลำบากลำบน เป็นหนี้เป็นสินมากมายก็ใช้หนี้ใช้สินให้พ่อแม่ เพราะว่ามาเป็นเมียฝรั่ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายๆคน กับเมียฝรั่งหลายๆคนน่ะ ก็เราก็จะได้ฟังกันอยู่นะ สร้างฐานะให้พ่อแม่ พ่อแม่ยกให้พี่ให้น้องมั่งอะไรบ้าง ก็เยอะ อันนี้ก็พี่จะมาเล่าเรื่องของน้องที่ต่อจากคลิปที่แล้วที่ว่าน้องปัญหาครอบครัวเขาก็มี แม่เขาเป็นคนที่สมถะมาก พ่อแม่เขาเป็นคนที่สมถะมาก คือพ่อแม่เขาไม่ได้มีฐานะดี น้องเขาบอกว่าพ่อแม่หนูไม่ได้มีฐานะดีพี่ชายหนูเนี่ย หนูมีพี่น้อง2คน คือมีหนูและมีพี่ชาย พี่ชายเนี่ยแยกไปอยู่ที่อื่นตั้งแต่มีเมีย คือไม่ได้ติดต่อไม่ได้ว่านานๆจะมาหาพ่อหาแม่สักที คือหนูเนี่ยมีลูกมีเต้า ถึงจะมีลูกมีเต้าก็ยังจะไปมาหาสู่อยู่กับพ่อกับแม่นะ ลูกผู้หญิงเนาะ ก็ยังจะผูกพันกับพ่อแม่อะไรประมาณนี้ คือพ่อแม่ก็ใช้ชีวิตอยู่ลำบากอะนะ ที่นาก็ไม่ได้มี ตอนนี้น้องเขามาอยู่เมืองนอกเนี่ย เขาได้มาทำงาน เขาก็ได้ส่งเงินให้พ่อแม่แล้วก็ให้ลูกเขา ก็เหลือจากที่ส่งให้ลูกก็ไปปลูกบ้านให้พ่อแม่ซื้อที่ซื้อทางตามต่างจังหวัดน่ะ มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายใช่ไหม คือการที่มาทำงานเมืองนอกน่ะค่าแรงมันสูง ฉะนั้นสิ่งจากที่ได้ค่าแรงสูงเนี่ย เราก็คิดที่จะสร้างฐานะให้กับครอบครัว นี่เป็นเรื่องปกติของผู้หญิงไทยแทบทุกคน แต่นี้จากที่พี่ชายไม่เคยติดต่อมาเลย ก็กลับมาติดต่อ แม่น่ะก็รักอะนะ ก็รักทั้งลูกสาวและลูกชาย แต่ลูกสาวอยู่เมืองนอก แม่ก็ดูแลลูกให้ลูกสาวไง แต่ลูกชายเนี่ยมาก็ลำบากลำบน แล้วก็คือไหนจะค่าเทอมลูกพี่ชาย ไหนจะพี่ชายติดหนี้ติดสินอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็มาคุยกับน้องเขาว่าช่วยหน่อยได้ไหมอะไรอย่างงี้ ก็น้องเขาก็โอเค คือมันก็ไม่ได้มากมายนะ ก็โอเคก็ช่วย เมื่อช่วยครั้งหนึ่ง ครั้งที่2ก็ตามมา ครั้งที่3ก็ตามมา และครั้งที่4ที่5มันไม่มีที่สิ้นสุด น้องเขาก็เลยคุยกับแม่ว่าแม่ครอบครัวเขาอะ เขาก็ไม่เคยมาดูแลเราเลย เราต้องช่วยเขาเท่าที่ช่วยได้ หลังจากนั้นเขาต้องช่วยเหลือตัวเองนะแม่ ก็แม่ก็คุยกับลูกชายตัวเองว่านี่น้องมันไม่ช่วยแล้วนะ อย่างนั้นอย่างนี้ พี่ชายก็ร้องห่มร้องไห้ ด้วยความที่แม่รักพี่ชาย ร่วมมือกับพี่ชาย โกหกเรา ว่า พี่ชายนี่ป่วยเป็นนั่นเป็นนี่อะไรเงี้ยไม่สามารถทำงานได้อันนั้นอันนี้คือจะให้เราช่วยยิบย่อยยิบย่อยอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าพี่ชายป่วยแล้วก็คือพี่สะใภ้ทำงานคนเดียวแล้วก็มีหนี้มีสินทั้งๆที่หนี้สินเราก็ตามใช้หนี้ใช้สินให้แล้ว ตอนหลังอะพี่ชายกับพี่สะใภ้ ก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านที่น้องเขาปลูกให้ก็มาอยู่รวมกันเลยก็มีลูกลูกพี่ชายแล้วก็ลูกน้องเขาก็มันก็อยู่กันหลายคนเนาะอันนี้ก็อยู่เยอะแล้วแต่นี้แม่ก็ออกแนวแบบว่าเหมือนแบบ ลูกสาวเนี่ยสบายแล้วมีผัวฝรั่ง คงจะสบายแล้วมีเงินมีทองส่งเสียมาคือแม่นี่ไม่ได้สนใจเลยนะว่าลูกนี่ทำงานอะไรลำบากขนาดไหนคือพูดไปก็ไม่เข้าใจแต่ชีวิตน้องเขาที่อยู่เมืองนอกเนี่ยถามว่าเขาลำบากไหมเขาก็ไม่ได้ลำบากเพราะเขาเป็นคนขยันแล้วก็สามีเขาเนี่ยถึงเขาจะมีสามีวัยเกษียณแต่สามีเนี่ยเขาเป็นคนดีเขาไม่ต้องการเงินน้องเลยเขาก็บอกเขาว่าบั้นปลายชีวิตแล้วเขาเงินที่เขามีอยู่เนี่ย ที่เขาใช้อยู่ทุกเดือนเงินเกษียณของเขาเนี่ย แล้วน้องเขาส่งเสียครอบครัวเองเนี่ยก็แล้วแต่เธอเลยแล้วแต่เธอจะตัดสินใจแต่เรื่องกินเรื่องอยู่กับที่ประเทศเยอรมันเนี่ยผัวจะเป็นคนออกทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่คือนอกจากน้องเขาจะอยากกินอะไรที่มัน แตกต่างไปหรือว่าอยากซื้อเข้ามาเองอะไรเงี้ยก็จ่ายเองนอกนั้นก็คือไม่ต้องจ่ายฉะนั้นเงินที่น้องเขาได้มานี่ก็เน็ตๆแต่สามีก็เตือนสามีบอกว่าเธอต้องเก็บเงินไว้บ้างนะเพราะว่าถ้าฉันจากไปฉันไม่รู้หรอกฉันจะอยู่กับเธอได้นานแค่ไหนถ้าฉันจากไป ถ้าเธออยู่ที่นี่ไม่ได้เพราะที่เนี่ยเธอไม่ได้เคยจ่ายค่าอะไรเลยเธอไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าประกันค่าอะไรเธอไม่ได้จ่ายเลยฉะนั้นเธอจะมีเงินแต่หลังจากที่ฉันจากไปทุกอย่างเธอจะต้องเป็นคนจ่ายเองซึ่งเธออาจจะไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้ก็สามีเตือนดีนะคะทุกคนสามีหวังดีสามีเตือนดีแต่น้องเขาก็ คือลำบากใจอะตรงที่พ่อแม่ไงทุกคนพ่อแม่ก็บอกว่าเนี่ยสงสารมันอย่างนั้นงี้แล้วพ่อแม่เป็นตัวตั้งตัวตีที่ออกไปกู้หนี้ยืมสิน มาเพื่อจะมาช่วยพี่ชายพอเราไม่ช่วยปุ๊บเอาแม่ก็เอาที่เราไปเข้าแล้วเอาที่ดินที่นาที่ซื้อให้ไปเข้าธนาคารไปเข้าธกส.สรุปพอน้องเขารู้ก็ต้องไปถ่ายออกมาก็คือมัน เหตุการณ์มันวนอยู่เดิมๆวนอยู่เดิมจนครั้ง ล่าสุดน้องบอกว่าครั้งล่าสุดเนี่ยพี่หนูหมดความอดทนว่า พี่ชายเนี่ยหนูมารู้ทีหลังว่าพี่ชายเนี่ยกับพี่สะใภ้เขาอยากได้รถกระบะ แม่หนูเอาที่เอาบ้านไปจำนอง ที่ธกส.เพื่อจะไปถอยรถกระบะมาให้พี่ชาย ถามว่า มันใช่ปัญหาของหนูไหมที่ว่า พี่ชายอยากมีรถกระบะในเมื่อหนูก็แม่หนูนะคะครอบครัวหนูมอเตอร์ไซค์หนูก็ซื้อให้พ่อแม่แล้วรถกระบะหนูก็ซื้อให้พ่อแม่แล้ว1คันคือสำหรับจะเข้าไปในเมืองอะไรเพราะบ้านหนูอยู่บ้านนอกแล้วก็บางทีก็ไปส่งลูกหนูไปโรงเรียนเพราะลูกหนูก็โตขึ้นทุกวัน ก็โอเคเข้าใจ แต่รถกระบะที่ให้พี่ชายเนี่ยหนูไม่เข้าใจเลยว่าแม่เนี่ยเอาไปจำนอง เอาบ้านและที่ดินไปจำนอง เพื่อพี่ชายเพื่ออะไร เพื่อให้เขามีรถกระบะเพื่ออะไร ถ้าจริง ๆ แล้วถ้าเขาว่ามีเหตุผลอะไรที่ต้องทำมาแม่เนี่ย แม่กับพ่อนี่ใช้รถกระบะก็ต่อเมื่อไปส่งลูกหนูในเมือง ไปเรียนหนังสือเท่านั้นเอง ส่วนกลางวันหรืออะไรเงี้ยเขาก็ใช้ไปสิพูดถึงจริงๆ มันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนี้ เพราะว่าเวลารถเสียรถอะไรหนูก็จ่ายคนซ่อม เมียฝรั่งจ่ายคนซ่อมนะคะทุกคน เมียฝรั่งเป็นคนจ่ายค่าซ่อม เมียฝรั่งเป็นคนจ่ายค่าน้ำมัน คือด้วยความรักแม่แล้วก็นึกถึงบุญคุณพ่อแม่ที่ว่าพ่อแม่ก็เลี้ยงดูลูกให้อะไรประมาณนี้ ก็ค่าน้ำมันที่ต้องไปส่งลูกส่งอะไรก็รับผิดชอบหมดทุกอย่างส่งรายเดือนให้ใช้อีกต่างหากแล้วก็พ่อแม่ไปกู้หนี้ยืมสินซึ่งก็มีทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างแต่ก็ใช้หนี้ให้ แต่ครั้งล่าสุดที่ว่าเอาที่เอาบ้านที่น้องเขาไปถ่ายมาหลายหลายรอบแล้วเนี่ย ไปเข้าธกสเพื่อมาถอยรถกระบะให้พี่ชาย พี่ชายตอนนี้มาเกาะเลยนะทุกคนมาเกาะเลย มาอยู่กับพ่อแม่เลย จากที่ว่าทิ้งร้างไปนานๆจะมาหาพ่อแม่สักที มีครอบครัวแล้วแยกไป น้องเขาบอกว่าน้องกับพี่ชายเนี่ยอายุห่างกันพอสมควร พี่ชายแยกไปตั้งแต่มีเมีย แยกไปอยู่ที่อื่นเลย โดยที่ตอนนั้นน้องเขาก็เริ่มเป็น <coughs> สาววัยรุ่นอะไรเงี้ย ก็เริ่มทำงานเลี้ยงครอบครัวจนมีผัวจนผัวทิ้งจนได้มามีผัวฝรั่งเนี่ย คือพี่ชายก็ไม่ได้ค่อยมาติดต่อสักเท่าไหร่ แต่ตอนหลังที่ว่าพ่อแม่ฐานะดีขึ้น แล้วพี่ชายมาเยี่ยมพ่อแม่เนี่ย ก็รู้ว่าน้องมีผัวฝรั่งก็ประมาณนั้นมันคือเรื่องมันค่อยๆซึมทุกคน มันค่อยๆซึม แต่นี่เมียฝรั่งทุกคนน่ะ อันนี้พี่ไม่ได้ว่าอาจหาญจะมาเตือนทุกคน น้องเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าหลายๆคนเพื่อนหลาย ๆ คนที่น้องเขาทำงานด้วย ก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน เขาก็อยากจะมาเล่าสู่น้องๆ รุ่นหลังที่ว่ามีผัวฝรั่ง หรือกำลังจะแต่งงานกับฝรั่ง ต่อไปอนาคตเรื่องแบบนี้อาจจะเกิดขึ้น ก็ต้องมีสติในการที่จะส่งเสียให้พ่อแม่จำกัดยอดเงิน แล้วก็จำกัดว่าเราจะให้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ คือถ้าหลังจากนั้นก็ฉุกเฉินได้แต่ไม่เกินเท่านั้นเท่านี้ก็คือต้องกำหนด เพราะว่าเราก็ต้องรักตัวเอง เพราะวันหนึ่งวันใดถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาขึ้นกับเรา บางคนนะคะ บางคนสามีจากไปโดยที่ยังไม่ถึงวัยอันควรเนี่ยเราก็อยู่ที่นี่ลำบาก บางคนก็เจ็บป่วย มีผู้หญิงไทยที่หลาย ๆ คนที่ว่าส่งเสียพ่อแม่จนตัวเองหมดเนื้อหมดตัวพูดง่ายๆว่าตัวเองไม่ได้มีทางประเทศไทยเลย ไม่มีอะไรเลยที่เป็นของตัวเองนอกนั้นก็เป็นให้พ่อให้แม่ใช้หนี้ให้พ่อให้แม่อันนู้นอันนี้ พ่อแม่เนี่ยเมื่อลูกสาวมีผัวฝรั่งเนี่ยหลายๆครอบครัวเปลี่ยนไป จากที่เคยกินอยู่อย่างสมถะก็เริ่มเปลี่ยนเริ่มอันนั้นอันนี้เริ่มใช้ชีวิตผิด โดยที่ว่าไม่นึกถึงว่าลูกสาวเนี่ยเหนื่อยยากลำบากแค่ไหน อันนี้น้องเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่า ตอนหลังหนูเลยต้องตัดว่าหนูให้เงินเดือนเฉพาะค่ากินค่าใช้ใช้จ่ายเท่านั้น แล้วก็ค่าน้ำมันรถเนี่ยหนูก็จะประมาณเอาว่า เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วตอนหลังนี้หนูก็เริ่มค่าน้ำมันรถหนูก็ไม่จ่ายแล้ว คือ จ้างรถในหมู่บ้านอะคือมันจะมีรถที่รับส่งนักเรียนที่เข้าไปเรียนในเมืองอะไรเงี้ยก็ให้นั่งรถประจำไปเลยเพราะว่าตัดปัญหาตรงนี้ไปเพราะว่า กลายเป็นว่าค่าน้ำมันที่หนูจ่ายเนี่ยหนูไม่ได้จ่ายรถคันเดียว จ่ายให้รถพี่ชายอีกต่างหากแม่เบิกเกินเบิกอะไรคือบางทีแม่ก็ไม่ได้รู้ไงว่าลูกอยู่แบบไหนคิดว่าลูกสบายเงี้ย ก็ลูกก็ลำบากน้องเขาบอกพี่หนูอะแทบจะไม่มีอะไรเหลือเลยเพราะว่าหนูอยากให้พ่อแม่คำว่าอยากให้พ่อแม่สบายลูกทุกคนอยากให้พ่อแม่สบายคำว่าอยากให้พ่อแม่สบายหนูจึงให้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 จนหนูแทบจะไม่เหลืออะไรมารู้อีกทีคือพี่ชายเรากลับมีฐานะเหมือนที่เรามีเหมือนที่พ่อแม่เรามีแต่คนที่ไม่มีคือเรา ฉะนั้นหนูก็อยากจะมาเตือนเมียฝรั่งหลายๆคนว่า ให้เขาแต่ต้องมีสติไม่ใช่ว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้จนลืมมองตัวเองให้พ่อให้แม่จนลืมรักตัวเองลืมว่าเราไม่มีอะไรเลยที่เป็น หลักมั่นประจำชีวิตเราว่าถ้าเกิดเรากลับประเทศไทยทันทีกระทันหันเนี่ยเราจะมีเงินในธนาคารไหมเราจะมีที่เป็นของเราไหมเราจะมีบ้านเป็นของเราไหมคือตรงนี้ไม่มีเลยเราก็คิดว่าให้พ่อให้แม่ให้พ่อให้แม่ก่อนอื่นก็ให้พ่อให้แม่สบายก่อนแต่พ่อแม่สบายไม่พอไงพ่อแม่ก็อยากให้พี่น้องคนอื่นสบายด้วยจริงๆแล้วอะพ่อแม่ขาอันนี้พี่พูดฝากถึงพ่อแม่ทุกคนที่โกยเงินเมียฝรั่งไปให้ลูกของตัวเองเนาะ พ่อแม่ถ้าใครเข้ามาฟังคลิปนี้โปรดนึกถึงความลำบากของลูกสาวด้วยลูกสาวมาอยู่ที่นี่ไม่ได้สบายแล้วก็ลูกที่อยู่ทางประเทศไทยอะถ้าพ่อแม่อยากให้ลูกๆสบายพ่อแม่ก็ต้องไปทำงานหาเงินเลี้ยงเองไม่ใช่มาดูดเงินจากเมียฝรั่งค่ะอันนี้ก็คุยกับก็ฝากถึงพ่อแม่หลายๆคนที่ทำแบบนี้กับ เมียฝรั่งนะคะน้องเขาบอกตอนหลังเขาตัดออกเลยซึ่งพ่อแม่ก็คือก็ไม่ได้ มีปัญหาแรกๆมีปัญหาอยู่แต่ตอนหลังก็คือก็ชินกับการที่ว่าให้รายเดือนเท่านั้นก็คือไม่ซื้อไม่อะไรให้แล้วไม่ไถไม่อะไรให้แล้วเพราะน้องเขาไปเอาเป็นชื่อเขาหมดเลยค่ะทุกคนบ้านเป็นชื่อเขาที่เป็นชื่อเขาแม่ไม่มีสิทธิ์เอาเข้าธกสแม่มีสิทธิ์อาศัยอยู่ได้จน จากไปเท่านั้นเองคือน้องเขาฉลาดนะคะแต่น้องเขาจะบอกว่าคือก่อนที่หนูจะทำแบบนี้หนูก็หมดตัวไปเยอะไปไถ่ถอนจากธกสหลายครั้งหลายครา จนหนูกลับไปประเทศไทยหนูก็ไปเห็นพี่ชายที่เขามีฐานะดีอะไรดีโดยที่ว่า ที่เขามีฐานะดีเนี่ย หนูสามารถเดาได้เลยมาจากหนูนี่แหละ มันเป็นการที่ว่าแม่เราเนี่ย ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกชายแต่แม่ไม่ได้ทำงานเองพ่อแม่ไม่ได้ทำงานเองพ่อแม่กลับมาโกยเงินที่เราเพื่อไปให้ลูกอีกคน ก็เรื่องนี้น้องเขาก็ฉลาดนะคะที่เขาอะ ไปไถ่ถอนครั้งสุดท้ายเขาเอามาเป็นชื่อเขาหมดเลยแล้วทุกวันนี้ส่งให้พ่อแม่กินเป็นรายเดือนแล้วก็ให้ลูกเขาเป็นรายเดือนเท่านั้นก็คือว่าพ่อแม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาโอ๊ยถ้ามึงไม่ช่วยกูกูจะเอาที่ไปจำนองมึงไม่ช่วยกูกูจะเอาบ้านไปจำนองคือไม่มีสิทธิ์แล้วน้องเขาจัดการเรียบร้อยอันนี้ก็ ฝากเตือนน้องๆ แล้วก็น้องๆ หลาย ๆ คนก็เป็นแบบนี้ก็ลองเอาเรื่องของน้องเขาเนี่ยลองไปคิดดู ถ้าไถ่ถอนหลาย ๆ ครั้งไม่จบสักที ลองเอาชื่อเราบ้านที่และที่ดินทั้งหมดเป็นชื่อเราดู แล้วปัญหาทุกอย่างมันจะจบลงด้วยดีค่ะ ก่อนที่จะรักครอบครัวควรรักตัวเราด้วยไม่ใช่รักครอบครัวอย่างเดียวนะคะทุกคนก็วันนี้ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหน้าเราจะมาเล่าให้ฟัง